เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาเบาๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Nissan Cefiro ครับปี 2001 เป็น Cefiro R32 นะครับ A32 เกียร์ออโต้ รถสวยตามรูปเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่ที่นครปฐมครับใครหารถอยู่โซนนี้ราคาประมาณนี้ก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ คันนี้ 45,000 บาทเท่านั้นนะครับ Cefiro A32 ครับ รูปทรงสวยงามครับ กว้างขวางนั่งสบายครับ คันใหญ่เครื่องแรง นะครับภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับ เป็นเบาะหนังมีชุดเครื่องเล่นเสียงให้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ตัดกับแผงลายไม้สวยๆเลยนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับ แผงประตูสวยๆ เบาะเป็นเบาะหนังทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายได้เลยครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ